ข้าพุทธเจ้านายเฉลิมพงษ์พรหมอินทร์ ขอกราบบังคมทูลพระองค์ท่านในหลวง รอสิบ และในหลวง รอเก้าขอกราบบังคมทูลว่าณขณะนี้ประเทศไทยกำลังมีภัยสงคราม ทางภาคอีสานใต้ณขณะนี้ได้เกิดขึ้นแล้วสามจังหวัด สุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดบุรีรัมย์ที่เกิดขึ้นแล้ว ขอ <coughs> กราบบังคมทูลพระองค์ท่านว่า ช่วย <coughs> ผมขอใช้คำ สามัญสามัญชน นะครับ ขอกราบบังคมทูลพระองค์ท่านว่าณขณะนี้ประเทศไทย <coughs> ทางภาคอีสานใต้ได้เกิดสงครามจากประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศเขมรณขณะนี้ขอกราบบังคมทูลพระองค์ท่านโปรดช่วยคนไทยที่ได้รับบาดเจ็บล้มตายในวันนี้เท่าที่ผมติดตามข่าวณขณะนี้มีประชาชนได้เสียชีวิตไปแล้วสี่รายหนึ่งในนั้นมีเด็กอายุสิบสองขวบ ร่วมอยู่ด้วย <coughs> ที่เขาโจมตีจุดหลักๆเลยก็มีโรงพยาบาล ชุมชนและเซเว่น เขาโจมตีไม่ว่า ไม่หวั่นว่าประชาชนของคนไทยจะได้รับบาดเจ็บล้มตายหรือไม่เขาโจมตีจุดอ่อนของประเทศไทยคือโจมตีชุมชนโจมตีโรงพยาบาล และโจมตี เซเว่นหรือร้านซุปหรือซูเปอร์ร้านขายอาหารขอกราบบังคมทูลพระองค์ท่านโปรดช่วย ชีวิตคนไทยและช่วยให้เหตุการณ์สงบด้วยเร็ววันด้วยเถิด ขอกราบบังคมทูลพระองค์ท่านช่วยพิจารณาได้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากอะไรใครเป็นตัว <coughs> ชนวนใครเป็นต้นตอใครเป็น จุดประกายหมายถึงว่าจุดประกายก็หมายถึงว่าใครเป็น ต้นเหตุต้นตอที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาขอพระองค์ท่านโปรดพิจารณาถ้าเป็นข้าราชการก็ขอให้พระองค์ท่านโปรดพิจารณาว่าให้บุคคลนั้นๆ หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนขอให้ทหารเข้าไปเคลียร์เข้าไปจัดการขอให้ทหารเข้าไปบัญชาการ <coughs> โดยทั่วทั่วไปให้สงบสุขโปรดพิจโปรด ขออาโปรดขอให้พระองค์ท่านโปรดพิจารณาด้วยเถิด จะเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมจะบังควรหรือไม่บังควร ขอพระองค์ท่านโปรดพิจารณาด้วยเถิด ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหน่วยงานไหนที่เป็นต้นหต้นเหตุต้นตอที่เกิดสงครามขึ้นมาได้ ขอให้พระองค์ท่านได้ มีคำสั่งปลดหรือถอดถอน บุคคลเหล่านั้นออกไปก่อน จนกว่าเหตุการณ์จะสงบ ขอให้ทหารกองทัพไทยกองทัพอากาศ กองทัพเรือเข้าไประงับเหตุให้บ้านเมืองสงบเร็วโดยเร็ววันด้วยเถิด <coughs> จะ เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ขอพระองค์ท่านโปรดพิจารณาด้วยเถิด สาธุครับ